แต่ว่างไหมกดพัดลมดิดับอ่ะ
ยกยกลงขึ้นมาดิยกขึ้นมาอีก ช่วยลง TikTok เร็วแป๊ะ
แคมเปญนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หนูหนูทำอะไรลูก
แคมเปญยังไงพรีเซนเตอร์เทสเม่
โอ้โห
เอาเรื่องอะไร
เลยเหรอ
เอาเรื่องดีๆก่อนเอาเรื่องวันเกิด
ถ้ามีเรื่องไม่ดีด้วยเหรอ
เรื่องวันเกิดไงอืม
อ่ะบีบแล้วอ่ะบีบแล้ว วันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาคือหวานมาก
แฟนกันเหรอ
แฟนแหละ
ก็เป็นแฟนไง
จบ
เปลี่ยนเป็นเรื่องเมื่อกี้เลยดีกว่า
ก็เป็นแฟนไงเนาะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะหวานมากอวยพรฉ่ำมาก
โอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร แต่ก็เขียนเขียนมาแบบเออเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวัน
โอ้ เขินบ้าง
แล้วตอนแล้ว
เขินบ้างไหมเวลา
อะไรนะ
ตอนตอนพิมพ์มันเขินไหมคะ
เขียนอะไรแบบเนี้ย
ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการพูดคุยกันเองแต่อันนี้เหมือนออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
อ่ะกลับมาก่อนเร็ว
พูดไปเลย
ว่าทำไมถึงตกรักหลุมตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวันไง
เขาหล่อเนาะ
เขาหล่อ เขาน่ารักเขาน่ารัก
แล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมาล่ะคะ
อ๋อที่บอกว่าขอพรได้ข้อหนึ่งอะนะ
อ่า
ก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ที่จริงถามจริงเวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างนี้ไหม
อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่เพียงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบ ต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลยแต่ว่ารู้
นี่เก็บแล้ว
อ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บแล้วไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานๆออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบอกรักนิดนึง
แต่ทุกคนชอบนะ
แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะหมายถึงว่า ไม่รู้สิปังว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอตอนแรกๆที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงามเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคนดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy มันมีความรู้สึกดีๆไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ รักกันมากคนจะแบบยังไงปะมันมันมันกังวลมั้ยมันมีมันมีแว็บหนึ่งมั้ย
เอามันเป็นกังวลนะเพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะใช่
รถไฟฟ้าเหรอรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
เป็นคนแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าเป็นคนแบบเออบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังไงต่อแล้วพอมันพอมันออกมาเป็น บวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ความกังวล
พอพอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเจอความรักดีๆแบบนี้เราก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจที่แบบเออคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าในฐานะของปางเองถ้าเป็นคุณลุงถ้าอยากหาแต่ความไม่ดีเราอยากแนะนำเขายังไง
อย่างคอมเมนต์
ก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะพอเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเราอยากอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเอง
อ่าจริงๆอย่างคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาเขารู้สึกไงบ้าง
เออคำว่าหมั่นไส้เหรอ
<laughs> ก็มีก็มีเยอะแต่เป็น feel แบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกอะแบบ โอ้โห ผมต้องสมัยต้องผมเปียกไปตลอด
ตอบเองไม่เป็นแล้ว
เออไปไงไปไปไงกับซีนเป่าผม
เออ
อ่ะกับคลิปเป่าผมค่ะหลายคนแบบว่าผมว่าแต่แรกจากโกนหัว
ใช่บางคนก็บอกว่าสงสัยต้องโกนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออรู้สึกไงบ้างตรงนี้
ก็ก็ไม่คือจริงๆก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่เขาทำให้จริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออลองลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป่าผมไม่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยก็บ่อย
เห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหม
จริงๆ ตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรก ๆ ที่เขาขอ เขาบอกว่าแบบ วันนี้แบบ แบบสมมติว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดี วันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยัง หัวเหม็นหรือยัง เราก็จะบอกว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็งงว่าถามทำไมทุกวันเขาบอกผมเหม็นหรือยัง จะสระผมหรือยัง ฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากทำมาก
คือเขาบอกเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
เรารู้สึกไงบ้างตรงนี้
เราก็บอกไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเพราะมันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะ
แต่พอแต่พอตอนนี้ล่ะ
อ่ะแล้วกี่คะแนนกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนน
ก็ ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ไดร์แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียว เพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะเขย่าแรงนิดนึง
รู้สึกไงบ้างมัน happy ไหมพอมีแฟนเป่าผมให้
มันก็ happy มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับหนูหนูก็แบบเกรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านี่คือข้อดีของคนมีแฟน
ก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะ
อ่ะย้อนกลับไปเราซื้ออะไรให้เขาก่อน
ซื้ออะไรให้เหรอคะ เป็น เป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้ว แล้วก็ เป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นบงของ G-Dragon เพราะจริงๆ คือชีชีชอบ G-Dragon มากแล้วตอนแรก G-Dragon จะมาที่ที่ไทยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดี ก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกัน
แล้วเขาก็เลือก
<laughs> ตอนนี้ก็ ถือที่บ้านไปก่อนดู เอ็ม วี แล้วก็ถือไปก่อน
มันยากไหมสำหรับการซื้อของขวัญให้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราเขาจะต้องเป็น handmade ตลอดเวลา
เอออันนั้นเขาเป็นสาย handmade ไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยของปาจะเป็น feel แบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้เป็นไงความรักมันลงตัวแค่ไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันครอบครัวใหญ่โต
ใช่จริงๆ happy เป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบ ก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
แม่เจอแล้ว แม่เจอตลอด <laughs> สัมภาษณ์แม่เลยไหม
เขาว่ายังไงน่ะแม่อยู่ด้วย คุณแม่
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ คุณแม่คุณแม่
<laughs>
คุณน้องอ้าวคุณน้องปางไปเรียกคุณแม่มา แม่เป็นไงบ้าง
แม่ก็จริงๆ แม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าถ้าลูก happy แม่ก็ happy
ตกใจนึกว่าถ้าแม่ลูกจะแต่งงานปีนี้นะ
ไม่ใช่บอกว่าแม่
แล้วแล้ว
happy เราก็
แล้วแม่เชียร์ไหมคะ
happy คือจริง ๆ แม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่า แม่ก็บอกว่าไม่ไม่โตโตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขนี่ในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร
อ่ะแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ฝั่งเราล่ะ
คุณแม่ฝั่งโอบก็น่ารักค่ะ ก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เขาจะชอบชวนไปทานข้าว
อืม
เขาว่าไง
เขาว่าไงบ้าง เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขามีฝากฝังลูกชายไหมหรือว่ามาเป็นลูกแม่เหรอลูก
<laughs>
เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เออเขาก็เรียกชื่อหนูปกติ ใช่
เมื่อกี้กลับมาคำถามเมื่อกี้เขามีการฝากฝังไหมว่าเออมาเป็นลูกแม่อีกคนไหมเออ
ไม่ได้ฝากฝังขนาดนั้น แต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปรามลูกเขานะคะ ให้เป็นเด็กดี
ห้ามเปล่า
เพราะเขากลัวว่า เขากลัวว่าลูกชายจะโดนเท
โอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาดื้อมาก
แต่เขาอยู่กับเราไม่เห็นมีความดื้อเลยนะ
เออเขาน่ารักเขาน่ารักก็เลยบอกว่าไม่ไม่มีค่ะแม่น่ารัก
มันมันทำให้ครั้งนี้เหมือนปาไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ใช่เหมือนแบบเป็นความสบายใจ เพราะว่าบางก็อย่างที่บางบอกบางสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง
กระซิบอะไรกันน่ะ
เรื่องโต้งเอ้ยไม่ใช่
เรื่องอะไรนะ
เมื่อกี้ให้สกิด
เขาเรื่องที่ความ
ได้สิได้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 เดี๋ยวได้ได้ได้ค่ะ
แชร์เพลง
แต่เพลง
เขามาแชร์เพลงเรา
เห็นแล้วจริงๆเห็นจาก
ต้องต้องไปกูทุกครั้งว่าอีกไหน
<laughs>
ครั้งที่แล้วก็กู
อ่ารู้สึกไงว่าเขามาแชร์
ไม่จริง ๆ เห็นจากพี่ๆค่ะ เพราะว่าแบบไม่ปังไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมเขาแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปังไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าแบบซึ่งจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับโต้งเลยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะออกมาแชร์ story เหล่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ว่า ตอนนี้เขารู้สึกอะไรหรือเขาเป็นอย่างไรกับกับกับเพลงนี้ที่ปังทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้มี feedback หรือเข้าไปขอบคุณหรือแบบ direct อะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
คือจริงๆไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มีการแบบตอบยังไม่ได้มีการคุยกับโต้งเลยใช่ก็เลย
แต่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 มันรู้สึกดีไหมที่แบบเขามาช่วยแบบ repost อะไรอย่างงี้
เขาช่วยหนู repost จริงๆใช่ไหมคะ
ต้องตอบ repost แล้วก็
เออ <laughs> ที่จริงหนูถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไง แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็คงดีค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้พูดคุย ถ้าเกิดเป็นการแบบช่วย repost ด้วยความแบบ ด้วย positive energy จริงๆ หนูก็ขอบคุณมากๆ แต่ว่าถ้ามันมีความรู้สึกแอบแฝงหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้สิคะ หนูคงได้แต่พูดว่าจริงๆแล้วเจตนาของการทำเพลงนี้ขึ้นมา อย่างที่หนูพูดทุกๆ ครั้งว่าหนูก็ระแวดระวังในทุกๆ จุดไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันเป็นการขุดอดีตของเรา ไม่มีใครอยากขุดอดีตที่ไม่สวยงามของตัวเองออกมา เพื่อเพื่อแฉตัวเองหรือเพื่อทำให้ให้ใครอีกคนดูแย่อยู่แล้ว แต่ว่าความตั้งใจของปางปางแค่อยากจะบอกทุกๆ คนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยแหละว่า เอ้ย ฉันเคยอ่อนแอมาก่อนเหมือนกัน แต่วันนี้ฉันเข้มแข็งแล้วแค่นั้นเองค่ะ จริงๆ คือจุดประสงค์หลัก แต่ว่าแต่จริงๆ ปางก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับกับการที่แบบคนเอาเพลงนี้ไปโยงในอดีตเลย ปางเลยปางเลยรู้สึกค่อนข้างสบายใจเหมือนกันในระดับหนึ่ง
มันลำบากในการที่ต้องทำเพลงถ้าเพลงรักเราเข้าใจได้แต่ถ้าเพลงอกหัก
คือเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงรักก็โอบนิธิเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงเศร้าทุกคนก็จะกลับไปที่ความรักครั้งเก่าของหนู ซึ่งซึ่งจริง ๆ ก็อยากจะบอกว่า เออก็หนูเป็นศิลปินจริง ๆ หลาย ๆ หลากหลายอารมณ์ที่หนูแบบถ่ายทอดออกมา มันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็น story ของหนูซะทีเดียว แล้วก็หรืออาจจะเป็น story ของหนู ถ้าหนูเป็น story ของหนูหนูจะบอกเลยอย่างเพลงนี้หนูยอมรับว่ามันมาจากความรู้สึกหนึ่งของหนู แต่มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของหนูจริง ๆ แล้วก็แค่หนึ่งในความรู้สึกที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนูหรอก
ก็คือแค่หยิบมาเล่า
เราทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกัน หนูถึงอยากหยิบมันมาเล่าให้มันกลายเป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วทุกคนเข้าใจไม่ใช่ว่าโหเราเขียนเพลงขึ้นมาแล้วให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะร้องเพลงเหรอ
ให้ร้องเพลงตรงนี้
อ่ะโปรโมทเลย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 
จะให้ร้องเพลงสักท่อนตรงนี้
ใช่ ก็อยากให้
ในฐานะศิลปินท่านหนึ่ง
อยากให้พี่ๆอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหว
เออ
จะรอถึงวันแต่ง
ไม่เอา ก็อยู่ก็ถามหนูไปเรื่อยๆว่าว่าหนูจะแต่งงานถามจนกว่าจะทนไม่ไหว
อ่ะแล้วแต่งเมื่อไหร่คะ
เออ
ก็ถามต่อไปจนกว่าจะทนไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ยังทน ยังทนไหวอยู่ใช่ไหม
อ่าอันนี้ต้องถามโอมอีกทีว่าเขาจะอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหวหรือเปล่า
ยืมมือนักข่าว
ขายเพลง เออ โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ อ่ะพัดลมมา
เอาพัดลมมา
เออ เอาต้องย้ายไปถ่ายฝั่งนู้นเหรอ
เอาสิ
ถามนี่เทสเม่เรียนกี่ปีเทสเม่เรียนกี่ปี
ขอขอ keyword หน่อย keyword keyword
พี่แป๊ะอย่าบังพัดลมน้อง
เทซาเม่